อริรักลิขิตใจวันนี้ถึงตอนที่สิบสองแล้ว ฉันก็เพิ่งดูถึงตอนที่สิบสองจบไป เพิ่งมีเวลามาตามเก็บ เออ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วย ตอนนี้ค่าฮีทในไอชีอีก็คือทะลุ แปดพัน ไปแล้ว ส่วนในด้านเนื้อเรื่องนะจ๊ะ เรื่องนี้ก็คือนางเอกของเราฟู่อีเซียวก็คือเป็นเป็นนักธนูเนาะ ส่วนพระเอกก็คืออ่าเฟิงซุยเกอก็คือเป็นองค์ชายใหญ่ ซึ่งสองคนนี้อยู่คนละแคว้นกัน ก็คือสองแคว้นเป็นศัตรูกันนั่นแหละ แล้วเปิดมาด้วยการทำสงครามใช่ปะ ช่วงแรกก็คือพระเอกโดนนางเอกยิงธนูใส่ไปหนึ่งกลุ่มเกือบตุย เกือบตุยเกือบหลับแต่ก็กลับมาได้นะจ๊ะ ส่วนนางเอกของเราก็เคราะห์ซ้ำกรรมซัดชีวิตรันทดได้ไหม คือโดนหักหลัง โดนหักหลังมีคนส่งคนมาฆ่าชี แล้วสุดท้ายชีก็โดนธนูยิง แล้วก็ตกหน้าผาไป ความจำเสื่อม พระเอกก็ช่วยชีไว้ได้ ช่วยชีกลับมาได้ นางเอกก็ความจำเสื่อมเรียบร้อยใช่ปะ ซึ่งอ่าช่วง สามสี่ ตอนแรกคือพระนางมีความตุบตับกันสูงมาก สูงมากจริงๆ ถ้าใครแบบใครอยากเป็นนางเอกเรื่องนี้ก็เป็นไป แต่แบบฉันคงสู้ไม่ไหว ทนมือทน ทนมือทนเท้าเกินนะคุณพี่ ต้องทนมือทนเท้ามากเรื่องนี้ แต่พอผ่านมาเรื่อยๆก็เหมือน ก็เหมือนค่อยๆแบบมีความเข้ากันนะของพระนาง เคมีก็ดีนะฉันว่า เคมีดีเลยอะแล้วตอนล่าสุด ตอนล่าสุดก็คือนางเอก เหมือน เหมือนแกล้ง แกล้งแบบทำกลับมาเป็นคนเดิม เพื่อสืบว่าใครเป็นคนยิงชีตก ตกผาใช่ปะ แล้วเหมือนชีก็จะรู้แล้วว่า อ้าว อ๋องเป็นคนยิงชีตกลงมา คือคนที่ไว้ใจที่สุด เออ แล้วซีนที่แบบ ซีนที่ปรีดมากของวันนี้ ของวันนี้เลยนะ เอาของวันนี้เลย ก็คือตอนพี่น้องร่วมสาบานนางเอก ไอ้อะไรนะ เซี่ยอีหรานใช่ปะ แทงนางเอก คือจะตุยนางเอกแหละ ฉันรู้เลยจะตุยนางเอก แล้วแบบ มึง คือเหมือนร่วมทุกข์ร่วมสุข ร่วมเป็นร่วมตายกันมาตั้งแต่แบบตัวจิ๋วๆอะ แล้วตอนนี้มึงจะมาฆ่า ฆ่าฉัน คือแบบ นางเอกก็คือแหลกสลายมากคุณพี่ แล้ว แล้วคือแก แกเข้าใจปะ จะฆ่าคนแล้วยังมีการบอกว่าแบบข้าขอโทษ ข้าจำเป็นต้องทำเพื่อจินซิ่ว แล้วก็อะไรนะ แบบให้เจ้าล่วงหน้าไปก่อน ถ้าข้าจัดการทุกอย่างเสร็จข้าก็จะตามเจ้าไป ข้าทำผิดต่อเจ้าแบบจะชดใช้ให้เจ้าในโลกหน้า คือแบบ ตอนที่ฉันได้ยินคำพูดนี้ฉันคือแบบว้าวบักอันนี้คือแบบอย่างนี้ออกมาเลยคือแบบ แก ปรีดมาก ปรีดมากจริงๆ เออ เป็นคนที่ไว้ใจคือมึงจะมาฆ่ากูแต่ว่ายังมาพร่ำพรรณนาว่ามึงรู้สึกผิดแล้วบอกว่าเออให้ให้กูตายไปก่อนเดี๋ยวมึงจะตามกูไปเพื่อชดใช้ให้กูในชาติหน้า คือแบบ ฮัลโหลคุณพี่ถ้าคุณพี่อยากตายคุณพี่ก็ตายไปคนเดียวค่ะคนอื่นไม่ได้อยากตายไปเหมือนคุณพี่ค่ะคุณพี่ตายไปคนเดียวเลยไปตายคนเดียว ไม่ต้องลากคนอื่นไปด้วยค่ะฉันไม่ได้อยากตายกับคุณพี่ เออ จริงแล้วนางเอกก็ทำไม่ลงฆ่าไม่ลง เพราะนึกถึงมิตรภาพก็ปล่อยจะปล่อยไปใช่ปะ พระเอกมานางปล่อยให้เจ้าไปแต่ข้าไม่ได้บอกว่าข้าจะปล่อยเจ้าไป เออ นางเอกก็เสียใจ พระเอกก็พูดเหมือนปลอบใจชีอะไรอย่างนี้ใช่ปะ ส่วน อีกคนหนึ่งที่น่าอยู่คือใครคือน้องสาวพระเอกคือพระเอกเป็นองค์ชายใหญ่ก็จริงเว้ยแต่เหมือนเป็นองค์ชายใหญ่ที่แบบต้องสู้ชีวิตพอสมควรเหมือนพ่อไม่รักเหมือนเต้ไม่รัก แต่ซีรีส์เหมือนถ่ายให้เราเห็นว่าเออที่จริงเต้อาจจะรักลูกชายคนนี้แต่ว่าแบบเหมือนแกล้งทำ หรืออะไรยังไงไม่รู้นะอันนี้คือมันมาเวรนี้ไง แล้วพอพ่อไม่รักใช่ปะสำหรับพระเอกอะในวังหลวงก็คือ คนที่พระเอกอ่านับเป็นครอบครัวก็คือน้องสาวองค์หญิงเฟิงซีหยางซึ่งแบบ บทองค์หญิงฉันคือตอนนี้ฉันคือรำคาญบทองค์หญิงมาก หญิงเธอจะหลงผู้อะไรขนาดนั้น คือมันก็เข้าใจได้อย่างหนึ่งว่าเออเขาช่วยชีวิตคือเรียกว่าช่วยชีวิตได้ปะ เขาผ่านไปเอาเขาแค่ไม่ตุยชีแล้วเขาก็เอาน้ำให้ชีโดยการโยนลงพื้นจ้ะ ชีก็หลงรักเขารัก รักเขาไปแล้วจะแต่งงานกับเขา เออแล้วแบบ คือเข้าใจถ้าเธอจะรักคนที่แบบเหมือนเขาเขาไม่เขาช่วยชีวิตเธอเขาแค่ไม่ฆ่าเธอนี่แหละสาว คือเข้าใจแต่แบบ เธอเป็นองค์หญิงเธอ มีมาดหน่อยไหมคุณพี่มีศักดิ์ศรีหน่อยไหมเธอแบบเธอแอบใจง่ายอะหญิง เขาเขามาเธอวิ่งแล่นไปอะไรนะท่านจำข้าได้ไหมแล้วก็พรรณนาถึงเรื่องเมื่อตอนนั้นแล้วบอกว่าแบบ ท่านลักพาหัวใจข้าไปแบบเฮ้ยใครเขียนบทให้องค์หญิงกูจะอ้วกมาก จริงท่านลักพาหัวใจข้าไปแล้ว พระรองก็ยังไงคะเขามีคนนางในดวงใจอยู่แล้ว เออก็บอกว่าก็เขาก็พูดถึงนางเอกแล้วชีองค์หญิงก็พร่ำเพ้อตัดพ้อว่าเออข้าแบบพูดถึงกับท่านขนาดนี้แล้วทำไมท่านถึงพูดถึงผู้หญิงคนอื่นคือหญิง ต่อให้ฉันจะอยากหยุมหัว อ่าท่านอ๋องยังไงแต่ฉันก็แบบฉันเข้าใจท่านอ๋องนะคือแบบกูอยู่ของกูดีๆมีคนในใจอยู่ดีๆแล้วผู้หญิงคนนี้มาพร่ำเพ้อพรรณนาแล้วก็มาตัดพ้อว่าทำไมถึงไม่ชอบผู้หญิงคนนี้แบบ what เรารู้จักกันเหรอฉันจำเธอไม่ได้ด้วยซ้ำเธอจะมาคาดหวังให้ฉันชอบเธอเธอ เธอคิดอะไรอยู่เอออันนี้มุมนี้ฉันก็เข้าใจนะ แล้วน้องไม่พอ ไม่ฟังคำตรงคำเตือน คนที่อยากแต่งด้วยก็ศัตรูพี่ชายคนที่จะฆ่าพี่ชาย แล้วแบบบอกพี่ว่าเออไม่คิดว่าที่พี่ให้แต่งงานคือมันจะมีแผนคือผิดหวังในตัวพี่มาก แบบแล้วบอกว่าอะไรนะเขาคือคนที่จะอยู่กับข้าเขาคือคนที่จะอยู่เคียงข้างข้าไปช่วยชีวิต หญิงเธอถามผู้ชายหรือยังว่าเขาอยากอยู่เคียงข้างเธอไหม เธออย่าคิดเองเออเองเขาไม่ได้อยากอยู่เคียงข้างเธอหญิงเธออย่ามโน อย่าพูดคำนี้ใส่หน้าน้องพระเอกมากหญิงเขาไม่ได้ชอบเธอเขาจะอยู่เคียงข้างเธอทำไมเลิกมโนค่ะ เออแล้วฉันก็คิดนะว่าแบบเออ เออ องค์ชายคะองค์ชายใหญ่ปล่อยน้องไปเถอะให้น้องไป ได้รับรู้ว่าผู้ชายที่น้องเลือกจะเป็นยังไงเออปล่อยชีไปเถอะชีไม่ฟังหรอก แล้วแบบฉันว่ายายฮองเฮาก็คือ ไม่ได้รักยายองค์หญิงหรอก ถ้ารักยายองค์หญิงจริงนะจะไม่เลี้ยงให้ชีเป็นแบบนี้เว้ย คือไร้เดียงสาเกิน เออคือถ้าแบบรักจริงๆในฐานะองค์หญิงมันต้องเลี้ยงให้ทันคนให้รู้จักมีแผนการให้แบบ รู้อะไรควรไม่ควรให้รู้จักยับยั้งชั่งใจ จะบอกอย่างนี้เลย แล้ว ตัวอย่างตอนต่อไปใช่ปะนางเอกก็ไปตัดอะไรนะความสัมพันธ์พี่น้องร่วมสาบานกับพี่น้องร่วมสาบานของชีแล้วอีคนที่จะไปตุยนางเอกอะไรนะ ร้องไห้ร้องไห้เพื่อ แกหวังอะไรแกจะไปฆ่าแกแทงเขาตั้งใจฆ่าเขาให้ตาย เขายังต้องเอาแกไว้หรอเขาต้องยังแบบยังรักแกยังแบบให้แกเป็นพี่น้องร่วมสาบานหรอวะ ร้องไห้เพื่อ ร้องไห้เพื่ออะไรคะ แล้ว ตัวอย่างตอนที่สิบสี่ใช่ปะ ก็คือเหมือนคุยกันแล้วค่ะนางเอกกับท่านอ๋องก็คืออ๋องก็บอกว่า ข้าเคยคิดว่าทุกอย่างที่ข้าต้องการคือสิ่งที่สำคัญที่สุดพอข้าเสียเจ้าไปแล้วถึงได้รู้ว่าเจ้าสำคัญที่สุดแบบ เจ้ากลับมาอยู่กับข้าได้ไหมแบบข้าจะแบบ ยอมทิ้งทุกอย่างคือแบบเฮีย ใครเขาจะยอมกลับไปกับมึงคะ ตอนที่เขาไว้ใจรักกันดีๆคือจนจะแต่งงานกันน่ะ มึงยิงเขาตกหน้าผามึงฆ่าเขาใครจะโง่กลับไปกับมึง โลกไม่ได้หมุนรอบตัวคุณพี่นะคะคุณพี่คิดว่าคุณพี่เป็นใครคะ นางเอกก็ตอบกลับไปเลยว่าแบบถ้าตอนนี้คือท่านดูน่าสมเพชมากท่านเป็นคนยิงนางเป็นคนฆ่านางแล้วยังหวังให้นางกลับมาคือแบบ ถูกต้อง นางเอกพูดถูกอีอ๋องคือทุเรศตรรกะทุเรศมาก อ่อนแอขี้ขลาดค่ะ เอออ่อนแอขี้ขลาดบอกเลยคือฉันอินมากคือแบบฉันเห็นตอนที่ตัวอย่างแล้วตอนที่อ๋องพูดกับนางเอกคือฉันปรี๊ดมากคือแบบ ฮัลโหลตื่นค่ะ โลกไม่ได้หมุนรอบตัวคุณพี่ค่ะจำ